ในช่วงที่ พวกเรากำลัง เผชิญปัญหากับความเครียดความกลุ้มต่างๆในปัจจุบัน ผมอยากจะเล่าประสบการณ์ ในการเผชิญหน้ากับตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ กับบางคนก็ได้ การเผชิญหน้ากับตัวเองเนี่ย เป็น ประสบการณ์หนึ่งที่ผมใช้ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แต่ก่อนผมเป็นคนที่ เครียด มากกลุ้มมาก สมัยเป็น วัยรุ่น ผมรู้สึกแย่ รู้สึก ด้อย ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง มีแต่ความกลัวในชีวิต ไม่กล้าที่จะเริ่มทำอะไรเลย จะทำนั่นก็กลัวผิดพลาดล้มเหลวจะทำนี่ก็กลัวคน วิพากษ์วิจารณ์กลัวคน ไม่เห็นด้วย รู้สึกอายที่จะเริ่มอะไร พอไม่กล้าทำอะไร ก็รู้สึกว่า ชีวิตไม่มีอะไร ให้ภาคภูมิใจ รู้สึกแย่ที่ว่าชีวิตมันช่างไม่มีความหมายอะไรเลย วันวันผ่านไปผ่านไปแต่ละวันเนี่ยมันค่ำช้ามาก เวลามันยาวนานเหลือเกิน มันเต็มไปด้วยความรู้สึกแย่รู้สึกด้อยแล้วก็หดหู่ นี่คือความทุกข์ที่ ผมเผชิญ ผมจะรู้สึกว่า ผมด้อยกว่าทุกอย่างยอดด้อยกว่าคนทุกคน เวลาเพื่อน มี ซื้อรถใหม่ๆมาสักคันหนึ่งเนี่ย ผมก็จะรู้สึก เศร้า เสียใจว่าทำไมเราไม่มีเหมือนเขา ทั้งๆที่เราก็ขยันได้มาก ทำงานมาก ทำอะไรมาก แต่ทำไมเราไม่มีเหมือนเขา ทำไมเขาเก่งกว่าเรา ทำไมเขาฉลาดกว่าเรา ผมก็จะรู้สึกอย่างนี้ตลอด เวลาเขามีแฟนเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไม เขาสามารถมีแฟนได้ เราก็อยากจะมี แต่ว่าทำไมเราไม่มีอ่ะ ก็เครียด แต่พอเจอผู้หญิงที่ชอบก็อาย กลัว ไม่กล้า กลัวว่าเขาจะหาว่าเราจน กลัวว่าเขาจะหาว่าเราหน้าตาไม่ดีไม่เจียมตัว เราก็จะกลัวไปสารพัดอย่าง และในที่สุดก็ไม่เคยมีแฟน นี่คือความทุกข์ เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตรู้สึกว่า มันหดหู่ และก็ ไม่มีความหมายอะไรเลยเราอยู่ไปทำไมอ่ะ คิดแล้วก็ ท้อแท้ ความทุกข์เหล่านี้ รุมเร้าจิตใจผม หลายปีมากทีเดียว จนช่วงอายุมากขึ้นมากขึ้น ได้ไปรู้จักกับกลุ่มหนึ่งเรียกว่า Co-Counseling ผมก็ได้ไปร่วมกลุ่มนี้ไปคุยกัน เขาบอกว่าถ้าเราได้สืบสวนจนถึงปัญหาที่แท้จริงที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ เราก็จะ แก้ปัญหานั้นได้เราจะไม่รู้สึกอย่างนั้นอีกต่อไป ผมก็รู้สึกดีมากที่ไปเข้ากลุ่ม Co-Counseling ไปคุยกันไป เล่า สืบค้นหาปัญหาของตัวเอง มันรู้สึกดีในขณะที่อยู่ในกลุ่ม แต่พอกลับมาบ้านไม่นานเราก็กลับไปเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่เข้าใจมันพอก็ได้ แต่ผมก็รู้สึกว่า วิธีเนี้ย ไม่ได้ช่วยผมเท่าไหร่เลย เหมือนกับ บางครั้งไปนั่ง สมาธิไปภาวนาไปรีทรีตอะไรต่างๆในช่วงที่ไปเนี่ยมันดีมาก แต่พอกลับมาบ้านเราเป็นคนเดิม เราเผชิญกับปัญหาเดิม อันนี้คือ ประสบการณ์ ที่ผ่านมาในสมัยเป็นวัยรุ่น รู้สึกว่า ชีวิต มันน่าเบื่อ มันไม่มีอะไรเลยให้ภาคภูมิใจ จากนั้นผมก็เลย คิดว่า ถ้าเรา ไม่ทำอะไรเลยอะ อยู่กับมัน เผชิญกับมันเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้แต่ความคิดเพื่อที่จะสืบค้นสืบหาว่ามันเกิดจากอะไรมันมาจากไหนทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเรามีแต่พยายามที่จะใช้ความคิดเพื่อ สืบหาต้นเหตุของปัญหา แต่ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ถนัดในการวิธีการแบบนั้น มันก็เลยไม่ได้ช่วยผม ก็เลยมาคิดใหม่ว่า ถ้าเราไม่ต้องสืบค้นล่ะ แค่อยู่กับมันเฝ้าดูมันเฉยๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น การอยู่กับมันเนี่ยหมายถึงการอยู่กับตัวเอง การอยู่กับตัวเองหมายถึงการอยู่กับอารมณ์ของตัวเอง เวลาเรา รู้สึก เศร้ารู้สึกเหงา รู้สึกแย่ขึ้นมาเนี่ย ปกติ ผมจะทำสองอย่าง อย่างแรกคือการหนีหรือการเบี่ยงเบน ตัวเองออกจากปัญหา เหงาขึ้นมาเศร้าขึ้นมาปุ๊บ ก็ไปหาเพื่อนที่สนุกที่สุดหรือไม่ก็ไปดูหนังหรือไม่ก็เปิดเพลง ทำอะไรก็ได้เพื่อหนีจากความรู้สึกนั้น นี่คือการเบี่ยงเบนที่ผมใช้มาบ่อยมาก อันที่สองก็คือการตามมัน เวลาเศร้าขึ้นมาปุ๊บก็จะคิดแต่เรื่องเศร้าเพื่อหล่อเลี้ยงเอาใจมัน มันก็จะเศร้าขึ้นเศร้าขึ้นเศร้าขึ้นอยู่ๆก็นั่งร้องไห้อะ นี่คือ การเลี้ยงมัน เวลาดีใจก็ดีใจมากๆดีใจมากๆจนน้ำตาไหล อยากได้อะไรก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหาให้มันเลย เอออยากได้เครื่องเล่นสเตอริโอ ก็ซื้อเลยโดยไม่ต้องคิดว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็น อยากได้เสื้อผ้า ที่แพงๆก็ซื้อเลยโดยไม่ต้องคิดว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็น นี่คือการตาม นี่คือการหล่อเลี้ยงมัน ผมทำมาสองอย่างในชีวิต การหล่อเลี้ยงมันเนี่ยทำให้มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นและก็ครอบงำชีวิตผม หล่อเลี้ยงอารมณ์ตามอารมณ์ ทำให้อารมณ์มี อำนาจมีพลังสูงมาก ในการครอบงำชีวิตผม แม้ว่าผมจะพยายาม คิดยังไงผมก็แก้ปัญหามันไม่ได้ แต่ในที่สุดที่ผมตั้งใจว่าผมจะไม่ทำอะไรเลย ไม่หนีจากมัน ไม่เบี่ยงเบนออกจากมัน และก็ไม่ตามมัน ไม่หล่อเลี้ยงมัน นั่งอยู่กับมันเฝ้าดูมันเฉยๆจะเกิดอะไรขึ้น เวลาเกิดความเหงาขึ้นมาปุ๊บ ผมก็นั่งดูความเหงานั่นแหละ ไม่เบี่ยงเบนไม่หนีไปไหนเลย เฝ้าดู ใหม่ๆเนี่ยมันยากมาก เพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับการเฝ้าดูอารมณ์ของตัวเอง มันยากเพราะว่าความคิดจะโผล่ขึ้นมา พอความคิดโผล่ขึ้นมาปุ๊บ ผมก็จะพยายาม ดึงตัวเองกลับมาเฝ้าดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วก็พยายามทำอีก อยู่อย่างนี้เป็นเวลานาน นานทีเดียว พอนานเข้านานเข้าก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่า ช่วงเวลาในการเฝ้าดูเนี่ยมันจะเริ่มขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นทีละนิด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  แล้วเราก็จะเฝ้าดูได้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น การเฝ้าดูได้นานขึ้นเนี่ยทำให้เราไม่ได้อยู่ในโลกของความคิด แต่เราอยู่ในโลกของความจริง ที่เรากำลังเฝ้าดูอารมณ์ของตัวเองที่กำลังเหงาอย่างที่สุด หรือเศร้าอย่างที่สุด แล้วก็จะเริ่มเห็นว่า ความเหงาความเศร้าหรือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย หรือความดีใจ ตื่นเต้นกระดีกระดาอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีลักษณะที่เหมือนกันเลย ก็คือมันจะพุ่งขึ้นอย่างแรงมากมันจะเหงามาก เหมือนกับใจจะขาดน้ำตามันจะไหลพรากพรากออกมา เหงาแบบนั้น เศร้าแบบนั้น แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะก็แค่เฝ้าดูมันเฉยๆเนี่ยสักพักมันก็จะลดลงลดลงลดลงแล้วเป็นธรรมดาพอมันธรรมดาเราจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่มีอะไรเนี่ย ก็ปกติดีเนี่ย แค่อารมณ์เรามันพุ่งขึ้นเฉยๆแล้วมันก็ลง และอีกไม่นานมันก็ขึ้นมาอีก พอขึ้นมาอีกปุ๊บถ้าเราไม่ตามมันไม่หนีมัน ไม่เลี้ยงมัน สักพักมันก็ลงเหมือนเดิม พอลงไปสักพักมันก็จะขึ้นมาอีก พอมันขึ้นมาอีกปุ๊บเราก็บอกว่าเออช่างมันเถอะ ช่างมันนะเฝ้าดูมันเฉยๆไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวมันก็ลง พอทำอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเข้าเนี่ย มันทำให้เราเริ่มเห็น พฤติกรรมหรือ บุคลิกลักษณะของอารมณ์ว่าอารมณ์เนี่ยมีพฤติกรรมในการขึ้นถึงที่สุดแล้วก็ลง ขึ้นถึงที่สุดแล้วก็ลง พอเริ่มเห็นอย่างนี้ปุ๊บ พอเกิดความเศร้าความเหงาขึ้นมาปุ๊บเกิดความกลัวขึ้นมาปุ๊บ ผมก็จะบอกว่าเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ลงเราก็ตั้งหน้าทำสิ่งที่เราอยากทำต่อไป ทำอย่างนี้เรื่อยๆจะพบว่าอารมณ์ของเราเนี่ยอ่อนแอลงอ่อนแอลงอ่อนแอลง แต่มันไม่ได้หายไปไหน อารมณ์คือส่วนหนึ่งของชีวิตเราเราไม่สามารถที่จะกดทับมันไว้ได้ เราไม่สามารถที่จะลบมันออกไปได้ เรากำจัดมันไม่ได้ มันอยู่ที่นั่นแหละ แต่ เราจะอยู่กับมันได้อย่างไร โดยไม่ให้มันครอบงำชีวิตเรา นี่คือ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสนุก สนุกในการเฝ้าดู อารมณ์ของตัวเองสนุกในการเฝ้าสังเกต ตัวเองว่าเราจะไม่ให้อารมณ์ครอบงำเราได้อย่างไร การฝึกอย่างนี้บ่อยๆทำให้เกิดการ เรียนรู้ที่จะฝืน ฝืนอารมณ์ของตัวเอง อย่างถ้าอารมณ์บอกว่าเออ อย่าเพิ่งไปสมัครงานอย่าเพิ่งไปสัมภาษณ์เลยวันนี้ไปสมัครงานไว้อย่าเพิ่งไปสัมภาษณ์เลย กลัวว่าเรายังไม่พร้อมกลัวว่าเราจะพูดไม่ชัดพูดภาษาไทยไม่ชัด อ่าอารมณ์มันจะบอกว่าอย่าเพิ่งทำเลยหรือจะไปคุยกับใครสักคนหนึ่งเราก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งไปเลย อารมณ์มันจะบอกอย่างนั้นอารมณ์ของความขี้อายความกลัวเนี่ยมันจะห้ามเราเสมอแล้วก็หาเหตุผลมายุติเราเสมอ พอเราฝึกเฝ้าดูอารมณ์บ่อยๆปุ๊บมันทำให้เกิดความกล้าขึ้นมาว่าที่จะฝืน ถ้าอารมณ์บอกว่าอย่าทำทำเลย อารมณ์บอกว่าอย่าเพิ่งไปสัมภาษณ์นะ อ่าเพราะว่าเราไม่พร้อมอย่างนั้นอย่างเงี้ยไปเลยครับ ไปเลย ไป อารมณ์บอกว่าเอออย่าเพิ่งทำสวนนะวันเนี้ยมันยังเช้าอยู่กินชากินกาแฟดีกว่า อ่าอารมณ์บอกอย่างนั้น ผมก็จะฝืนไม่กินชาไม่กินกาแฟไปทำสวนเลย ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆทำให้เราได้เข้าใจว่าอารมณ์เนี่ยพอเราไม่ให้ความสนใจมันมันจะอ่อนแอลงอ่อนแอลงอ่อนแอลงก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ผมเปลี่ยนตัวเองอย่างรวดเร็วหลังจากนั้น กลัวอะไรทำอันนั้นไม่ชอบอะไรอยู่กับสิ่งนั้นทำอย่างนี้เรื่อยๆทำให้อารมณ์เนี่ยอ่อนแอลงอ่อนแอลงและชีวิตก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้น ผมรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นเบาขึ้นมีความกลัวน้อยลงน้อยลงน้อยลง แล้วก็รู้สึกเวลาในแต่ละวันเนี่ยมันเร็วมากแต่ก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะค่ำวะทำไมเวลามันยาวนานเหลือเกินในแต่ละวัน แต่ทุกวันเนี่ยพอเริ่มฝึกอย่างนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าทำไมดวงอาทิตย์มันรีบร้อนเหลือเกินมันจากเราไปเร็วมากนาฬิกามันผิดหรือเปล่าแป๊บเดียวค่ำแล้วเนี่ยมันต่างกันมากเลยอ่ะการฝึกที่จะเผชิญกับตัวเองเนี่ยมันช่วยให้ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมาก มันทำให้ผมเห็นว่าโลกนี้ไม่มีปัญหานะมันง่ายมาก มีปัญหาอย่างเดียวคืออารมณ์ของเรา ถ้าเราไม่ฟังเสียงอารมณ์ปุ๊บโลกนี้ก็จะไม่มีปัญหาเพราะอารมณ์คือตัวที่ทำให้เกิดปัญหา พอเราใช้สติมากขึ้นใช้ความกล้าที่จะเผชิญมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะสนุกกับทุกสิ่งทุกอย่างเราจะไม่เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวอีกยิ่งน่ากลัวยิ่งน่าทำยิ่งทุกข์มากยิ่งตื่นเต้นที่จะเผชิญกับความทุกข์เราจะทำให้ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความหวาดกลัวเหล่านั้นเป็นเรื่องที่สนุกและท้าทายได้อย่างไร นี่คือเทคนิค ที่ผมใช้กับตัวเองในการเผชิญกับตัวเอง การเผชิญกับตัวเองคือการเผชิญกับอารมณ์ของตัวเอง ทันทีที่เราเข้าใจพฤติกรรม เข้าใจลักษณะนิสัยของอารมณ์แล้ว เราสามารถอยู่กับมันได้อย่างสันติและสงบ เทคนิคนี้ มันเปลี่ยนชีวิตผมอย่างสิ้นเชิง ผมไม่จำเป็นต้อง ไป หาใครที่ไหนอีกแล้วที่จะมาช่วยตัวผม ผมรู้สึกว่าคนข้างนอกช่วยปัญหาภายในผมไม่ได้หรอก ผมต้องช่วยตัวเอง เพราะคนข้างนอกไม่มีใครรู้ตัวผมดีเท่าผม ดังนั้นผมก็เลยไม่เคย คิดที่จะไปทำเขา counseling ไปหาจิตแพทย์ไปนั่นไปนี่ ไม่ได้คิดอย่างนั้นอีกเลย แค่นั่งเฝ้าดูตัวเอง มันคือการเยียวยาที่ดีมากสำหรับผม วิธีอื่นอาจจะเหมาะสำหรับคนอื่น อาจจะช่วยคนอื่นได้ แต่ วิธีนี้ช่วยผมได้ดีที่สุด โลกใบนี้มีเส้นทางในการแก้ปัญหาเยอะมากเลย แต่ วิธีไหนจะเหมาะกับเรา ผมว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะต้องไปค้นหาด้วยตัวเอง เพราะอะไรก็ตามที่เป็นธรรมชาติไม่มีสูตรสำเร็จ ที่ใช้ได้กับทุกคน การ ฝึกเผชิญกับตัวเองทำให้เราเห็นตัวเอง ทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น พอเราเข้าใจปุ๊บปัญหาต่างๆมันหายไป ความเข้าใจคือ หัวใจสำคัญในการแก้ปัญหา ถ้าเราเข้าใจปุ๊บ ความกลัว ความกลุ้ม ความกังวล ความเครียด ความทุกข์ทั้งหลาย มันหายไป มันจะมาต่อเมื่อเราไม่เข้าใจ การ เผชิญกับตัวเองทำให้เราเข้าใจตัวเอง นี่คือเทคนิคที่ผมคิดว่ามันช่วยผมได้ดีมาก ก็เลยอยากจะเล่าให้ หลายๆคนฟังว่าเผื่อใครเผชิญชะตากรรมเหมือนผมในอดีต อยากจะลองใช้ดูก็ได้ หรืออยากจะคิดหาเทคนิคใหม่ ที่เหมาะกับตัวเองก็ได้ ผมคิดว่า เราไม่ควรจำนนกับความเครียด ความกลุ้ม ความกลัว ความทุกข์ ทั้งหลาย มันมีทางออกเสมอ อย่ายอมจำนนครับ